ฟังอังกฤษออกภายใน 1 เดือนโดยไม่มีเพื่อนฝรั่งนะคะทำได้ยังไงนะคะครูนุชมาเล่าประสบการณ์จริงให้ฟังนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะฝึกพูดอังกฤษให้คล่องนะคะ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดอันแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องฝึกฟังให้ได้ก่อนนะคะ เราต้องฝึกฟังให้เข้าใจก่อนทีนี้ในเมื่อเราไม่ได้อยู่ต่างประเทศเราอยู่เมืองไทย แล้วเพื่อนเพื่อนเราก็ไม่มีใครเป็นชาวต่างชาติเลยนะคะ หรือเพื่อนเพื่อนเราอาจจะเป็นชาวต่างชาติบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้คลุกคลีอยู่ด้วยตลอดเวลา แล้วเราจะฝึกฟังภาษาอังกฤษได้ยังไงนะคะ ด้วยวิธีนี้เลยนะคะ ฝึกฟังจากสถานีวิทยุนะคะ แต่ว่าแบบง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราไปนั่งฝึกฟังแกะทุกคำพูดทุกครั้งที่เราเปิดสถานีวิทยุที่เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ คือเปิดให้เป็น background นั่นเองนะคะ ครูนุชมั่นใจเลยเปิดนะคะ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง อย่างเช่นตอนเช้าพอเราตื่นนอน เราเปิดสถานีวิทยุที่เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ อาบน้ำทำกิจวัตรไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนเราออกจากบ้านเนี่ยเราก็ได้เก็บประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เปิดให้เป็น background นั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปฟังออกฟังไม่ออกยังไม่ต้องกังวลนะคะทำอย่างนี้นะคะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น พอกลับมาที่บ้านนะคะ ตอนที่เราทำกิจวัตรเหมือนเดิมนะคะ เราก็เปิดวิทยุที่เป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ เปิดทิ้งไว้เลย เราจะได้ฟังทั้งเพลง ได้ฟังทั้งบางทีมันมีช่วงข่าวด้วย ช่วงข่าวก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบเป็นทางการนะคะ เป็น formal นั่นเองนะคะ เป็น formal language นะคะ อันนั้นฟังยากหน่อยแต่ว่ารับประกันเลยภายใน 1 เดือนนะคะ เราจะฟังภาษาอังกฤษอย่างคล่องเลยนะคะ สัปดาห์แรกหรือว่าแรก ๆ ไม่รู้พูดอะไร บางทีมีแค่ do บ้าง I บ้างโผล่มาเป็นคำๆไม่เป็นไร อันนั้นดีแล้วเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เราฟังไม่ออกทั้งประโยคไม่เป็นไร แต่ว่าภายใน 1 เดือนเนี่ยฟังออกแน่นอน มันจะมีคำที่คุ้นๆโผล่มาที่เราได้ยินมานะคะ มันจะเป็นแบบว่า pattern เลยบางครั้งอุ้ยฟังได้ทั้งประโยคเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ต้องใช้ระยะฝึกนิดนึงนะคะ ภายใน 1 เดือนเช้าชั่วโมงหนึ่งเย็นชั่วโมงหนึ่งช่วงแรกอาจจะฟังไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ เปิดเป็น background ไว้นะคะ ทีนี้สถานีวิทยุเดี๋ยวนี้สะดวกมากๆนะคะ เปิดในมือถือได้เลย หรือเปิดในคอมพิวเตอร์ได้เลย แล้วก็เปิดเป็นลำโพงนะคะ ให้มันมีเสียง background ในห้องเหมือนกับมีเสียงดนตรีคลอคลอในห้องอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการฝึกหู แล้วก็ปรับบรรยากาศให้มันเราอะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ การที่เราฝึกฟังได้ดีเนี่ยทำให้เราฝึกพูดได้ชัดด้วยนะคะ บางครั้งเราอาจจะมีนะคะเฮ้ยคำนี้คำนี้โผล่มาเราก็ฝึกไปด้วยฝึกออกเสียงไปด้วยนะคะ แล้วก็สถานีวิทยุที่แนะนำก็มีหลายช่องทางนะคะ ครูนุชอยู่ภูเก็ตมี 89.5 นะคะ ก็คือสถานีวิทยุช่องFM 89.5 นั่นเอง ลอง search ในอินเทอร์เน็ต 89.5 FM PHUKET ภูเก็ตอย่างนี้ มันก็จะไป search เจอแล้วเราก็กด play ได้เลยนะคะ มันจะเป็นรายการสดนั่นเองนะคะ ดีเจพูดภาษาอังกฤษตลอดนะคะ แล้วก็เพลงที่เขาเปิดเนี่ยอาจจะเป็นยุคตั้งแต่ 90 จนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะ เป็นช่วงๆว่าเขาอยากจะเปิดเป็นดีเจแต่ละคนเนี่ยเขานิยมที่จะเป็นช่วงของเขาว่าเขาจะเปิดแบบ top 50 top 50 เพลงที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ หรือว่าจะเป็นช่วงที่เป็นเพลงเก่าหรืออะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งดีเจเนี่ยเขาจะพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลานะคะ แล้วก็ถ้าที่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ 107 FM นะคะ 107 FM นั่นเองนะคะ อันนั้นก็ครูนุชเคยไปเปิดฟังดูบางดีเจเขามีพูดภาษาไทยแทรกด้วยก็ไม่เป็นไรก็ไม่แนะนำ <laughs> แนะนำให้ฟังที่ดีเจที่พูดภาษาอังกฤษตลอดเวลา แต่ว่า Met 107 FM มันจะสนุกตรงที่มันจะมีฟีเจอร์ว่ามี เขาเรียก activities ก็คือกิจกรรมของเขาเนี่ยจะมีบางอันเนี่ยจะมีแบบ interview แบบว่าสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษล้วนอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างน้อยเนี่ย เราได้ฝึกฟังนะคะ เลือกมานะคะ2สถานี ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปดู interview ไม่ได้ไปดูสัมภาษณ์อะไรก็เปิดไว้ได้เลยนะคะ 89.5 นะคะ 89.5 FM นะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ก็เปิดได้เลยช่องเดียวกันกับที่ครูนุชฟังเลยนะคะ ซึ่งมันจะมีข่าวคราวนู่นนี่นั่นที่มันใกล้ตัวเรานะคะ เรื่องโควิดบ้าง เรื่องข่าวสารบ้านเมืองบ้างนะคะ ซึ่งเราจะได้ฟังคำศัพท์ที่แบบว่าเป็นข่าวในปัจจุบันแล้วเราก็ได้คลังคำศัพท์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะทำวิธีนี้ 30 วันนะคะ ไม่เกิน 30 วันฟังออกแน่นอนนะคะ ช่วงแรกไม่ออกไม่เป็นไรเปิดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ